สบายดี พี่น้อง ป้องกกและป้องเงา สบายดีน้องเฟรม
สวัสดีค่ะ
สบายดีน้องเฟรม
สวัสดีค่ะ
สบายดี
มาลงน้ำ
สบายดีนายแบบหำ
โอ้ย
นายแบบหำ นายแบบหำน้อย
โอ้ยกระเป๋าไป
มื้อนี้คลิปนี้ ข้ามาใส่ด่างแล้วก็ตึกแห น้ำมันยังเลิกแน่จังหน่อยก็เลย ได้ห้าวเอาน้ำมันเลิก
เล่นไปว่ายไปเลยว่ายไปเลยอุ้ย
อันนี้มองสามเส้น มองสามเส้น
เหรอ
เดี๋ยวรอดูส้มว่ามันสิหมันบอหรือบ่หมัน แต่ว่าตำมองหลายตัวแล้วมันเอาบ่อยู่ ใส่ไปแล้ว เดี๋ยวรอดูส้ม
โอ้ยกางเกงในหลุดออกจากดัก
โอ้ย เสียงหัว
เสียงหัวไหม
เสียงหัว
ได้ไหม เอาปลามาให้นะ เอาปลามาให้ได้นะ ถ้าเล่นแล้วอ่ะไม่ได้
แต่ว่าส่วนนั้นเลย
ใช่ นี่มันขึ้นอยู่แถว
เออ
ถ้าสิรอฟัง
ด้านข่อยมันประมาณแล้วมันคาหม้อ
ไปหมด ไปเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เศร้าจะฟ้าลูกขึ้นมาแล้วก็ ปลาอ่อนมาปลดนี่หน่อย นี่มาปลดใหม่ออกให้นี่
ที่น่า อยู่คนละเป็นโตน้อยไอ้สัส เป็นโตน้อยไอ้แม่ ไอ้หมัดไอ้หมัด หมัดมาก
นี่มาจับนี่มาทำนี่ ท่านมานี่พี่ อย่าไปจับโยนไปพี่ มันคือ
สิกา ไอ้สัตว์มัดเดียวมัดมันสัตว์ผมลาก ไว้ ว่า
ปลาเข็ง เอากลับมาเนี่ย
เอ้ย
รูปลงแล้วบ่
เอาพายุโยนลูกบอลใส่ โอ้ยโยนตีร่างกายเลย
ว้าย
คือพอปีนร่างกาย
อีลามานั่งอยู่นั่งอยู่
ว่างนกสิล่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เห็นไหมครับผมบอกเร็วได้หามาแน่นอน
เป็นอะไรเหรอ
เสียมผู้ตัวใหญ่นะครับ
แต่เยอะ
ไม่ได้หรอก
บ่มันบ่ได้
เนี่ยไหนเดียวนี่
ว่างลงว่างนี้เลยว่างนี้เลยว่างนี้เลย
เยอะมาก
เอาคูมาแม่ไปเอาคูมา เอาคูมาใส่เร็ว
คือคนซ้ำเที่ยนี่
เอาเทิงพี่
เฮ้ย
นี่
ไปเอาไปเที่ยว
เรื่องใหญ่
เสื่อมใหญ่
ตัวกล่องตัวกล่อง มันปักมือเข้าไปแล้วบาทหนึ่ง
เรื่องหลาย
เชื่อมันเงียง
ปลาเข็งตัวนี้มันจอมแหอยู่นะปลาเข็งตัวนี้
ครับ เอ้า นี่หันหน้ามาพี่เนาะ
มันนี่มันมืด
ไหวใส่ห้องกระปุก ผู้ตายบ่
เอาปลาคอใส่มันนี่เข้ามาปลาเสี่ยม ได้เวลาจะขึ้นกินข้าวสวยแล้วนะครับทริปนี้ ลงน้องลงทงลงทา กับลูกกับหลานอันนี้ร้านหน่อยร้านซ้ำมาเจ๊ นะครับ นี่มันปลาเสื่อมนี่ปลานี่เข้าไปปิ้งปลาเสื่อม นี่ก็ตำหมกงูนะครับ แล้วเมื่อนะเขาจะพาลงน้องไหนเนี่ยก็จะคอยติดตามชม เบิ่งผลงานดีครับ บ่ปานใดบ่ นะครับแต่ว่าขันความสิกินนี่ บ่เบิดอิ่ม ครับ ความสิกิน ปลาคอกับโต๊ะ พอปนเหมือนเดี๋ยวนี้นะครับพอปน พอปน